สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับหนุ่ยไลฟ์สไตล์ Channel นะครับสำหรับวันนี้เช้านี้เมนูนี้ เราจะพามาพบกับการต้มผักให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อุ้ยไม่ใช่ เป็นเมนูต้มจับฉ่ายนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ เป็นเมนูที่หลายๆคนอาจจะชื่นชอบเมนูนี้ก็ได้ เป็นเมนูที่กินแล้วทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเต็มไปด้วย วัตถุดิบต่างๆ ก็คือผักรวมนั่นเองครับ เมนูนี้ทำให้หลายๆคนชื่นชอบในการทานง่ายขึ้นครับ ก็ไปติดตามรับชมวิธีการทำกันเลย หนุ่ยไลฟ์สไตล์ Channel
ก็คือวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับ ซี่โครงไก่สองตัว เดี๋ยวเรามาทำเป็นชิ้นครับเป็นชิ้นๆสับเป็นชิ้น เดี๋ยวเราก็นำไปผัดอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมนะครับ และนี่ก็คือหัวไชเท้า ใบตั้งโอ และผักที่เตรียมไว้นะครับ เป็นผักกวางตุ้ง แบบไม่มีดอก วัตถุดิบต่างๆเราก็ได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลย อ่าเดี๋ยวเรานำ วัตถุดิบต่างๆเนี่ยเตรียมไว้ก่อนนะ โอเค let's go นี่เราก็จะโขลก พริกไทยเม็ดกับกระเทียมนะครับ รากผักชี เดี๋ยวเราเอาไปผัดกับน้ำมันเพิ่มความหอม กลิ่นหอมโชยมาแล้วครับ โอเค นี่ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอาน้ำมันพืชใส่ลงไปในหม้อและตอนนี้ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอานี่ครับเป็นกระเทียม กับรากผักชีที่โขลกไว้แล้วก็พริกไทยครับผัดให้หอม อันนี้ผมผัดในหม้อเลยนะครับผมไม่ได้ผัดในกระทะนะครับ เราผัดให้หอมก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องผัดก่อนผัด ให้เครื่องเขามีความหอมก่อนก่อนที่จะเอา วัตถุดิบต่างที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป เราจะใช้ภาชนะที่ผัดเป็นกระทะก็ได้นะครับแต่นี้ผมขี้เกียจ เทหลายรอบนะก็ผัดในหม้อได้เลยก็เบาไฟเอาพอดีพอดีเพราะหม้อมันบางก็จะไหม้ได้ ส่วนเห็ดหอมผมจะผัดเลยนะครับ ผัดเห็ดหอมเลย ผมจะให้มัน เข้ากับ เครื่องที่ปรุงไว้ กับเห็ดมันจะเข้ากับเนื้อกันด้วยดีครับ จริงๆใส่ทีหลังก็ได้แต่อันนี้ก็จะให้มัน ความหอมเข้าเนื้อเห็ดนะ หัวไชเท้าก็ลงได้เลยเพราะหัวไชเท้าจะสุกยาก คั่วให้เข้ากันด้วยดีครับ ความหอมเริ่มมาละ อาจจะเติมน้ำสักนิดหนึ่งก็ได้ยังไม่ต้องเติมเยอะนะครับขั้นตอนนี้ เร่งไฟหน่อย เราก็จะใส่ไก่ที่เตรียมไว้ลงไปเลยซี่โครงไก่ครับสองตัว ผัดให้เข้ากันเลยครับ
ว้าว
ใคร ชอบหมูชอบอะไรก็ใส่ได้ครับไม่จำเป็นต้องไก่นะครับ น้ำเนี่ยไว้ทีหลังเลยนะครับผัดผัดให้ เครื่องที่เราเตรียมไว้อะให้มันหอมก่อน อันนี้เมื่อไก่เริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะเติมน้ำมันหอยลงไป ใส่แค่พอประมาณหรือใส่แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับ อันนี้เราก็จะตามด้วยผัก ผักเยอะมากเลย ล้นหม้อแล้วนะครับ แต่มันก็ยุบครับผัก ค่อยๆใส่ไป อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำถ้าใส่น้ำผักมันก็จะยุบลง นี่เราผัดให้มันสุกพอทั่วกัน เพราะว่าเครื่องปรุงต่างๆมันเข้ากับเนื้อไก่ด้วยดีแล้ว กลิ่นหอมแล้วครับ เราก็ค่อยเติมผักลงไปแล้วกดลงกดลง จริงๆแล้วทำกินน่ะก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้หรอกครับอันนี้ ทำแจกชาวบ้านเขาด้วยครับ ไม่ได้ทำกินคนเดียวหรอกครับเพื่อแผ่ นี่ครับผักเริ่มเริ่มยุบละเมื่อกี้ดูเหมือนเยอะนะ ขั้นตอนการทำก็อาจจะยุ่งยากหน่อยอาจจะแต่มันก็ไม่ยุ่งยากนะสำหรับคนที่ชอบ ทำกับข้าวนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากมากมายถ้าเราอยู่ที่เราชอบ มันก็ไม่ได้ยาก ผักเราก็ใส่จนหมดเห็นไหมยุบแล้วเมื่อกี้ดูเหมือนจะเต็มหม้อครับ เราค่อยๆผัดไปพอให้มัน สะดุ้งไฟ ใช้เวลาหน่อยหนึ่ง ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยครับต้มจับฉ่าย หม้อนี้ก็ อาจจะเลี้ยงคนได้ทั้งหมู่บ้านครับ เห็นไหมเริ่มเริ่มยุบละ เมื่อกี้ดูเหมือนจะล้นหม้อเลย เดี๋ยวน้ำผักมันก็ออกอีก เราอย่ารีบไปใส่น้ำเยอะ เพราะว่าเรา แช่น้ำไว้สักครู่นึงเมื่อกี้นะ เผื่อนิดนึงอยู่ๆเราไปเติมเลยเดี๋ยวเสียรสชาติเลย ต้องเผื่อน้ำผักมันออกด้วยครับ จริงๆเวลาผัดเนี่ยบางคนเขาก็จะผัด ผัดไอ้นี่ไปเลย ผัดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงปรุงปรุงไปแต่นี่ผมจะทำเป็นน้ำ น้ำปรุงราดไปเลยนะครับผมขี้เกียจมาไอ้นี่หลายรอบคือในเนี้ย ส่วนผสมหมูก็จะมีน้ำซอสอ่าซีอิ๊วดำซอสปรุงรสน้ำปลาเล็กน้อยแล้วก็น้ำตาลทรายเอ้น้ำตาลปิ๊บ เพื่อเพิ่มตัดหวานนิดนึง แล้วก็จะมีอ่า คนอร์หนึ่งก้อนนี่ครับยังไม่ละลายเลย เราทิ้งไว้ให้ละลายก็ ตัดหวานนิดนึงครับ ใช้ปรุงน้ำแล้วก็มาเทอย่างนี้เลย จะสะดวกกว่าเราจะมา ปรุงเทใช้ขวดมาเทเทเนี่ย อันนี้เราปรุงปรุงปรุงเป็นน้ำซอสราดเลยมันก็จะง่ายครับ ใครที่ชอบเมนูนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้หนุ่ยไลฟ์สไตล์ Channel ด้วย ลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชม เวลา เราทำกับข้าวเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ คนชอบอะไม่ยากหรอกครับ ดูขั้นตอนการทำที่เขาทำมันก็ โอเค นี่เราก็จะทิ้ง ไว้สักครู่หนึ่งพักใหญ่เลยครับเดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยวผมปิดฝากัน เดี๋ยวเราทิ้งไว้เนี่ยฮะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวพอเขาเดือดตุ๋นให้มันเปื่อยทั้งไก่ทั้ง วัตถุดิบต่างๆนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนสุก และนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะใส่ใบตั้งโอลงไปเลย นี่ขาดไม่ได้นะใบตั้งโอเนี่ย พอเพิ่มความหอม ของกลิ่นใบตั้งโอลงไปเนี่ยโอ้โหรสชาติดูดูดูสีน้ำก่อน อืม กลมกล่อมเลยนะครับรสชาติแบบ อร่อยมากเลย ไก่สองตัวที่ดูจะท่านผู้ชม จะขนาดไหนอะความนัวเนี่ยดูเห็ดดูเห็ดอืมเคี้ยวโดนเห็ดไปนี่แบบ มีความนุ่มของเห็ดนะฮะ มีประโยชน์มากเลยครับ เราอย่าไปเน้นเค็มเน้นอะไรนะฮะเราเติมเอาได้นะครับ ยิ่งต้มยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยครับต้มจับฉ่าย เมนูนี้จัดว่าใครที่ชอบกิน ผักกินอะไรนะใส่ให้เต็มที่เลย นี่เดี๋ยวความหวานของหัวไชเท้าก็จะออกมาอีกนะครับเนี่ยพอเขาสุกอันนี้ยังไม่ถึงกับเละนะเนี่ย หัวไชเท้ายังยังแข็งอยู่เลย โต้ต้องต้มอีกนานครับตุ๋นไก่ให้เปื่อย พอ อุ่นไปเรื่อยๆยิ่งอร่อยครับ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย ดูกลิ่นดูสีสันดู ความน่ากินครับ